คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ออกมาให้ความเห็นว่าคดีดังกล่าวตนเชื่อว่าคนร้ายเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ ส่วนเส้นขนไม่มีอะไรจะเปลี่ยนทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้ เพราะเส้นขน3เส้นที่เจอบนศพ เด็กนั้นจะชี้ชัดว่าคนคนนั้นเชื่อมโยงไปถึงคนร้าย และมีความสนิทกับน้องชมพู่ดังนั้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีคำตอบให้สังคมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ความสำคัญ 6 บุคคลเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ พระอาจารย์บุญมา เจ้าวาดวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพล มารับครูบาลัด และเป็นบุคคลที่ได้ยินลุงพลพูดว่า น้องชมพู่ ส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ขณะที่พ่อแบมหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จ ถือเป็นพยานปากเอกที่เห็นลุงพล ไม่ได้อยู่สวนยางแม่น้องชมพู่ ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลา 9:15 น.มีข้อสังเกตว่าพยานรายนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ส่วนนางดอนแม่ครัววัดป่าภูผาแอกเคยให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เห็นลุงพลมาวัดแต่เจ้าตัว จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ นอกจากนี้ครูบารัตน์วัดป่าภูกะโล้นยังเป็นพยานที่ เดินทางร่วมกันกับลุงพลไปที่วัดป่าภูกะโล้นคดีน้องชมพู่มือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะยืนยันคนร้าย คือลุงพลชี้คดีนี้ใช้เวลา1 ปีไม่นานเลยแต่อาจจะเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก จากก่อนหน้านี้ ที่ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูก3ข้อหา หนัก ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจอย่างมากว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผู้การแต้ม หรืออีกชื่อหนึ่งคือมือปราบหูดำ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่าคดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อ เนื่องจากจะต้องมีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย เพราะในคดีนี้ ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่ แต่มีพยานบ่งชี้ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยังบอกอีกว่า สิ่งที่ต้องสืบกันต่อไปคือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 3. พยานส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอน ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขน 3 เส้น ที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดลุงพลนั้น มันเป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปจับ ข้อหายัดให้คนโดยทั่วไปโดยพลการ ใครจะกล้าจับแพะ รู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จ เพื่อจับกุมบุคคล บริสุทธิ์นั้นตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็เสียหาย ความศรัทธาก็เสีย ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะ คดีน้องชมพู่ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจเคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดัง ก่อนตัดสินใจถอย นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ ออกมาหลังจากถอยจากมันเจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊ บอกก็ไปหลงโอนและงมงาย เรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้าน มันเกินพอแล้วในตอนนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่1 สัปดาห์ เจลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเอง เขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จัก แม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าภาพตัวเอง จะไปอยู่ทุกช่องทางทีวี อายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้ว เขาจะไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ จากทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ โดยคำถามมีดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง อัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆ เป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอก คือกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมา จะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอ และทำไมไม่จับ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหา เขาได้ว่าเป็นคนทำ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรก เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าอดข้าว แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุ 30 กว่า เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง อัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน แล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่าง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมีย แล้ว เขาเอามือถือที่ไหนมารับ